อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับครูหญิงอีกครั้งหนึ่งนะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะเมื่อวานเราก็ทบทวนในบทที่5ไปนะคะแล้วก็ทำแบบฝึกกันไปแล้วใช่ไหมคะนักเรียนวันนี้เราจะมาเจอกันในบทที่6นะคะในหนังสือภาษาปาทีนะคะเดี๋ยวเราไปเปิดหนังสือ ภาษาปาทีบทที่6นะคะในหน้าที่ 53 กันได้เลยค่ะบทที่6นะคะในเรื่องของโรงเรียนลูกช้างนะคะดูภาพนะคะนักเรียนเดี๋ยวเราไปฝึกอ่านคำศัพท์กันก่อนนะคะก่อนที่เราจะเข้าเนื้อเรื่องนะคะรู้จักคำนำเรื่องนะคะ ถอแอวอแถวชอเอือกอเชือกกอลออัวยอคลวยไม้โทครวย หอมออูหมูไม้เอกหมู่บออานอบานไม้โทบ้านหมู่บ้านคอวออายอควานชออางอช้างไม้โทช้างควานช้างวอโองอวงกอลออุมอกลมวงกลมลออะละกออีกีไม้เอกกีทออำทำซออำซัมไม้โทซ้ำชอไอชัยไม้โทใช้มอเอือเมือไม้เอกเมื่อขออางอขางไม้โทข้างตออายอทายไม้โทท้ายกออีนอกินฝออึกอฝึกทออุกอทุกจออูงอจูงขอองอของคออยอคอยจออะบอจับจอโอบอจบคอรออะงอครังไม้โทครั้งหอรออายอหลายวออะนอวันนออีนีไม้โทนี้วันนี้คอรออูครูหอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ครูใหญ่กออำกำลออะงอลังจอไอใจกำลังใจเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเรื่องกันเลยนะคะในบทที่6โรงเรียนลูกช้างใบโบกใบบัวและลูกช้างหลายเชือก ไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพพ่อของภูผาเป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือกมีควานคอยฝึก วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมาไม่กี่วันใบโบกและใบบัวตามตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กินกล้วยได้กินอ้อยเป็นกำลังใจวันนี้เราขึ้นบทที่6นะคะนักเรียนให้เรียนฝึกอ่านคำศัพท์แล้วก็เนื้อเรื่องด้วยนะคะอาทิตย์หน้าครูหญิงจะมานะคะให้เรียนตอบคำถามท้ายบทที่6นะคะวันนี้ครูหญิงก็ มีเนื้อหาที่สอนพวกเราเพียงเท่านี้นะคะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์